ไปนะครับสำหรับความปลอดภัยในการทำงาน ภาพที่เห็นนะครับ นี่นะฮะ การติดตั้งชุดกันไฟย้อนอย่างที่ผมเคยบอก นะครับว่า ชุดเชื่อม ชุดเชื่อมแก๊สเราเนี่ยมันประกอบด้วยนะครับเอาประกอบด้วยก่อนนะ โอ ทู โอ ทู คืออะไรครับ เป็นชื่อของธาตุ เขาเรียกว่าธาตุออกซิเจน โอ เอ็กซ์ ออกซิเจน ทู สอง ก็คือออกซิเจนสองอะตอม <laughs> เป็นออกซิเจน นะครับ แก๊ส ประกอบด้วยถังออกซิเจนถังแก๊ส regulator ออกซิเจน regulator แก๊ส แล้วก็สายแล้วก็หัวเชื่อมแก๊สนะตรงนี้เรียก torch นะหัวเชื่อมแก๊ส นะ ชุดกันไฟย้อนจะต้องติดตั้งตรงไหนครับ ที่ถูกต้องเลยนะต้องติดสี่จุดด้วยกัน แต่ถ้ายอมรับได้ก็แค่สองจุดก็ได้จะติดตั้งสองจุดนี้หรือสองจุดนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นที่บางโรงงานนะฮะที่เขาเน้นเรื่องความปลอดภัยมากๆเลยเนี่ย เขาก็จะให้ติดตั้งถึงสี่จุดด้วยกันชุดกันไฟย้อนหรือเรียกว่า Flatback ส่วนคำว่า Arrester นี่เป็นยี่ห้อของมันนะ Flatback นะครับคือกันไฟย้อน นะครับ ถังแก๊สของเราเนี่ยมันเป็นแก๊ส แอล พี จี นะ แก๊สหุงต้ม ได้มาจากการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม แอล พี จี ย่อมาจาก Liquid Petroleum Gas นะครับ ซึ่งเมื่อเราเชื่อมเนี่ยเราปล่อย แรงดันของออกซิเจนและแก๊สออกทาง regulator นะ ปล่อยไปแล้วมันก็จะไปรวมกันที่ตรง หัวเชื่อมแก๊ส มีทั้งออกซิเจนมีทั้งแก๊ส แล้วเราก็จุดประกายไฟทำให้มันติดไฟ นะ เห็นไหม องค์ประกอบของไฟมีสามอย่างนะครับหนึ่งเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงคืออะไรครับแก๊ส <laughs> ประกายไฟก็ไอตัวที่เราจุดแป๊บแป๊บหรือบางทีเราก็ใช้ใช้อะไรอ่ะ บางทีเราก็ใช้ ไฟแช็กใช่ไหมนั่นเราประกายไฟ นะแล้วออกซิเจนเห็นไหมสามอย่างรวมกันเกิดประกายไฟทันทีขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เกิดไฟแน่นอน ออกซิเจนหมดแก๊สหมดหรือไม่มีประกายไฟมันก็ไม่เกิดไฟนี่ง่ายๆเลย นะหลักการของไฟง่ายๆ แต่ หน้านี้ต้องการบอกถึง flash back back ก็คือกลับ flash ก็คือประกายไฟนะ flash back คือประกายไฟ ชุดติดตั้งอะไรติดชุดกันไฟย้อนเอ้ามันจะย้อนยังไงล่ะครับอืม มันย้อนอยู่ได้ละ เอาเอามันย้อนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก่อนมันย้อนเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันย้อนคือไฟก็จะวิ่งย้อนกลับมาฟึบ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 ไฟวิ่งย้อนกลับมาเข้าถังแก๊สวิ่งย้อนกลับมาเข้าถังลม เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นครับ ไฟย้อนกลับมาเข้าถังแก๊ส แก๊สระเบิด ไฟย้อนเข้าถังลม ถังลมระเบิดไหม อ่า อาจจะระเบิดได้นะ แต่เห็นกันบ่อยแน่นอนที่มันจะดังปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วมันจะย้อนได้ยังไงนะครับ อย่างนี้นะอย่างนี้ เมื่อเราเปิดออกซิเจนเมื่อกี้ผมพูดลมป่ะ ออกซิเจนนะ ออกซิเจนเข้าไป นะแล้วก็แก๊สเข้าไป มันต้องพอเหมาะนะ คนที่จะจุดแก๊สจะต้องรู้ดีว่าอันดับแรกนี่นะอันดับแรกเนี่ย อันดับแรกนี่เราเปิดแก๊สก่อนใช่ไหมออกซิเจนยังไม่เปิดแก๊สออกมาหน่อยหนึ่งแล้วเราก็จุดประกายไฟถามว่ามันติดไฟได้ไงเพราะว่าอากาศข้างนอกมันก็มีออกซิเจน ใช่ไหมเราจุดไฟแช็กหรือจุดที่ที่จุดมันในประกายไฟแปะเนี่ยไฟมันก็จะเกิดไฟขึ้นมา จากนั้นเราก็ เราเปิดอยู่แล้วล่ะเราก็เปิดวาล์วตรงนี้เปิดวาล์วออกซิเจนตรงนี้เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปพอออกซิเจนเข้าไปเสร็จ เปลวไฟที่เป็นสีแดงๆเนี่ยเป็นเปลวไฟเผาเนี่ยมันก็จะกลายค่อยๆกลายเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีขาวนะอันนั้นคือมีออกซิเจนผสมอยู่ด้วยแรงดันสองอันเนี่ยพอเหมาะพอเจาะที่เราจะทำการเชื่อมได้เราก็จะรู้ด้วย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  ด้วยประสบการณ์เองว่าจะต้องเชื่อมยังไงแรงดันไฟจะต้องแค่ไหนถึงจะเชื่อม ตรงนั้นนะมันจะมีแรงดันของออกซิเจนและแรงแรงดันของแก๊สอยู่ คนละระดับ นะคือพอเหมาะพอเจาะที่จะเชื่อมได้อย่างนั้นเนี่ยเออ อ่ะ ถาม ถาม ว่า เราเชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อมไปโอ้โหติดตั้งอะไรเชื่อมไปเรื่อยๆปิดเปิดปิดเปิดเชื่อมไปเนี่ย ทุกครั้งเนี่ย ระหว่างออกซิเจนกับแก๊สเนี่ยอะไรหมดก่อน อ่าถ้าไม่ต้องถ้าเติมมาพร้อมกันนะมันต้องมีเขามีต้องมีข้อแม้ว่าอ๋อถ้าแก๊สมันน้อยแก๊สก็หมดก่อนลมน้อยไอ้ลมน้อยลมก็หมดก่อนไม่ใช่ต้องบอกว่าเติมมาเต็มเลยแก๊สก็เต็มออกซิเจนก็เต็ม เราใช้งานไปเรื่อยเนี่ย อะไรหมดก่อน ใช่ นะ ออกซิเจนหมดก่อนนี่เราเชื่อมอยู่โอ้โหลมอ่อนลมหมดลมหมดเอ้าเปลี่ยนลม <laughs> เราก็ลม ออกซิเจนหมดก่อนครับ นะออกซิเจนหมดก่อน การที่ออกซิเจนหมดก่อนนั้น มันจะปลอดภัย มากกว่าแก๊สหมดก่อน เชื่อไหมล่ะ ถ้าออกซิเจนหมดก่อนเนี่ย เปลวไฟที่เราเชื่อมอยู่จากสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองเรื่อยๆใช่ไหมสีเหลืองสีส้มเราก็เชื่อมไม่ได้แล้วเราก็รู้ว่า ออกซิเจนหมดป่ะ เราก็เชื่อมไม่ได้เราก็ต้องหยุด นึกออกไหมเราเชื่อมไม่ได้แล้วก็เชื่อมไม่ได้ว่ะ ออกซิเจนหมดเราก็ปิด ปิดแล้วไปเอาออกซิเจนถังใหม่มาถูกต้องไหมครับอืม พอเราเอาออกซิเจนถังใหม่มาถังสองถังสามเสร็จทีนี้ออกซิเจนถังสามหรือถังสี่ก็แล้วแต่เนี่ยเออมันได้ประมาณนั้น นะถังสี่ก็แล้วเอาถังสี่แล้วกันออกซิเจนถังสี่เต็มเลย ทีนี้แก๊สก็จะเริ่มใกล้หมดแล้วทีนี้ละอันตรายแล้ว นะ แก๊สใกล้หมด พอแก๊สใกล้หมด แรกๆจะส่งสัญญาณอะไรครับแก๊สก็วิ่งมาไม่สม่ำเสมอ นะ บางทีเราจะจุดมันก็จะดังปั๊บปั๊บปั๊บ เผลอๆบางทีจุดดีหน่อยอ่าออกสะดวกนะ พอแก๊สเริ่มใกล้หมด นะฮะ ออกซิเจนมันเยอะกว่าแก๊ส นะไฟก็ติดอยู่พอแก๊สเริ่มใกล้หมดนะไม่ใช่หมดเกลี้ยงนะก่อนที่มันจะหมดเกลี้ยงมันต้องใกล้หมดก่อนถูกต้องไหม นะแล้วทีนี้ล่ะครับ ลมมันก็จะตีย้อนกลับ มันจะมีแรงดันมากกว่าสายสายในสายมันจะมีแรงดันมากกว่า แก๊สมันก็จะย้อนกลับแล้วไฟมันติดอยู่มันก็จะดูดไฟย้อนกลับมาหาถังได้ ปั๊บ ตุ่ม แต่ส่วนมากเราเจอออกซิเจน หมดก่อน นะ นะ และอีกอย่างหนึ่ง อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดถังมันรั่วถังมันบี้ถังมันถูกทับแล้วเราเชื่อมอยู่เนี่ยมันก็ทำให้แรงดันอย่างใดอย่างหนึ่งน้อยพอน้อยเสร็จอีกฝั่งหนึ่งมันมากกว่ามันก็จะทำให้ดูดไฟย้อนกลับเหมือนว่ามันมันไม่ไม่ออกตรงนี้แล้วอะเพราะหัวหัวทิปเนี่ยหัวทอสเราเนี่ยหัวเชื่อมเนี่ยนะหัวทิปเรียกว่าหัวทิปเนี่ยมันมันอ่ามันมีรูใช่ไหมมันออกได้น้อย แต่ถ้าลมทางนี้มันอ่อนมันออกได้เยอะกว่ามันมันไม่ไปทางที่มันไปไม่สะดวกมันก็จะวกกลับมา เนี่ยแก๊สน้อยมันไม่ไปทางที่มันไม่สะดวกแล้วมันก็จะวกกลับมาพอมันวกกลับมาเสร็จมันจะเกิดแรงดูดเหมือนมันจะดูดไฟที่มันติดอยู่วูบกลับเข้าไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องติดตั้งชุดกัน ไฟย้อนหรือ flashback flashback มันทำงานยังไงนะหลักการจริงๆจริงๆแล้วต้องมาเรียนรู้กันอีกทีว่า flashback นี่มันจะมีเป็นตัวอุปกรณ์ดับอาร์คเป็นตัวโลหะที่สามารถ เขาเรียกว่า เมื่อมีความร้อน ทนความร้อนได้สูงอ่ะความร้อนทำยังไงก็แต่ทำให้มันดับดับความร้อนได้หมายถึงว่ามันมีอุปกรณ์โลหะที่มันมีความเย็นจัด เย็นมากอ่ะเย็นกว่าปกติปกติมันโดนลมได้หน่อยมันก็เย็นแล้วนะพอเย็นเสร็จนี่พอไฟมาถึงมันเนี่ยไฟมาเจอความเย็นมากๆมันก็จะดับด้วยตัวเองได้ นะหรือมันกันกันแรงดันที่จะย้อนกลับไปได้ด้วยในในคุณสมบัติของ flatback นะครับ ต้องติดถ้ามันลอดตรงนี้ได้มันก็ยังเจอนี่อีกด่านหนึ่งเห็นไหมเขาป้องกัน safety สองชั้น นะส่วนมากเราก็จะติดตรงนี้บางคนไม่ถนัดก็ติดตรงนี้เพราะว่าติดตรงนี้บางทีมันก็จะทำให้น้ำหนักน้ำหนักเปลี่ยนไปนะบางคนก็ไม่ถนัดก็ติดตรงนี้ก็แล้วแต่ แต่ต้องมีนะถ้าไม่มีอ่ะมันจะเหมือนกับข่าวนี้ เพราะมันเคยมีข่าวแบบนี้แล้วไงฮะเขาถึงเมื่อก่อนไม่เคยมีเลยนะว่ามันเกิดมันก็ยากอะนะที่จะย้อน แต่มันเกิดขึ้นมาแล้วไงเขาถึงต้องมีกฎหมายว่าต้องติดตั้งนะ นี่ครับ ชุดเชื่อมแก๊สระเบิด อู่ซ่อมรถสอการช่างสามโคกปทุมธานีเมื่อสี่เก้าพฤษภาคมยี่สิบเก้า ผู้เสียชีวิตชีวิตสามรายคือช่างภรรยาเจ้าของอู่และลูกค้า ลูกค้าก็ตาย เมียเมียเจ้าของร้านก็ตายช่างก็ตายเหลือเจ้าของร้านคนเดียว มันเป็นแผนของเจ้าของร้านหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะเขาพิสูจน์มาแล้วหลักฐานมาแล้วนะเกิดจากไม่ได้ติดตั้งชุดกันไฟย้อนนี่ไง ถังแก๊ส ถังลมเอ้ยถังออกซิเจน ระเบิด นี่ ซากศพกระเด็นขึ้นไป เอาไปสู่มาแล้ว ดูถังแก๊สบุบไปเลยนะฮะ แตกเลยเหลือครึ่งเดียวนี่ถังลมอีกถังไอถังออกซิเจนอีก นี่เศษถังออกซิเจนเห็นไหมแรงขนาดนี้แล้วคนอยู่แถวนั้นมันจะเรือนเลอะ นะครับ ต้องติดตั้งชุดกันไฟย้อนนะจ๊ะ อ่า อันนี้ แอร์ระเบิดอืมแอร์ระเบิด อันนี้ไม่ใช่ชุดกันไฟย้อนนะ เกิดจากอะไรครับ นี่เอาเอาอันนี้ก่อน เหตุเกิดเมื่อห้าสิงหาห้าเจ็ด ที่ตึกห้องเช่าสามชั้นเลขที่เจ็ดสิบสามทับหนึ่งซอยพัฒนาการยี่สิบแยกท่าเขตสวนหลวงนะฮะ บริเวณด้านหน้าตึกมีพบศพนายอภิศักดิ์นะต้องขอโทษ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับอายุห้าปีนอนจมกองเลือดสภาพศพมีบาดแผลหลายแห่งและอกด้านซ้ายมีแผลทะลุ อะไรมี มีรูแผลมีรูของแผลอยู่ด้วย เขาเป็นช่างแอร์ครับ <coughs> ตำรวจไปพิสูจน์หลักฐานเนี่ยตำรวจก็ยังไม่รู้หรอกสาเหตุนะ แต่ เขาเชิญ เขาเรียกว่าอะไรผู้ชำนาญการจาก กองวิศวกรรมไปตรวจ ผู้ชำนาญการด้านแอร์เนี่ย ไปยังไม่ทันถึงเลยนะลงรถปุ๊บมองมาปุ๊บรู้ทันทีเลยว่า ช่างแอร์คนนี้ ตายเพราะอะไร เห็นถังนี่ไหมฮะ ภาพมันบอกอยู่แล้ว ออกซิเจน ถังเล็กด้วยนะ ถังปิกนิกนะเคลื่อนย้ายสะดวก และเห็นตรงนี้ไหมฮะ ข้อต่อตรงไอ้ข้อต่อไอ้เนี่ยอะไรเรียกว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ flare เนี่ยทำ flare ขึ้นมาแล้วตรงนี้คืออะไรครับ ที่มันหักงออยู่เนี่ย นี่มันสายสีเหลืองของ gauge แข็ง manifold gauge รู้เลย เพราะไม่มีเหตุผลใดๆที่คุณจะเอาสาย สายน้ำยาเนี่ยไปต่อเข้ากับถังออกซิเจน และไม่มี regulator ด้วย คุณเอาไปหารั่วแล้วคุณไม่มี regulator อีกต่างหาก ผิด ด้วยประการทั้งปวง เกิดระเบิดขึ้น ด้วยเหตุผลที่ว่า อธิบายไปว่า เชื้อเพลิงออกซิเจนประกายไฟ ตูมฮะ ถังไม่ได้ระเบิดนะมันระเบิดในระบบ นะและแรงอัดทำให้ ช่างที่อยู่บริเวณนั้นหรือใกล้เคียงเสียชีวิต นะครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุ ที่จริงมีเยอะมากนะข่าวมีเยอะมากแต่มันไม่ค่อยได้ออก เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้เรียนเรื่องความปลอดภัย ในการทำงานเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้ดูไว้ในคอร์สเรื่องความปลอดภัยในการทำงานและกัน เกี่ยวกับ อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อม อ่ะ เรื่อง ระบบแอร์ที่มันระเบิดนี่ก็เอาไปก่อนนะจบไปก่อนเอาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าแล้วกัน แต่ที่จริงความปลอดภัยเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านี่ผมก็มีให้ต่างหากนะเป็นคอร์สที่กฎหมายบังคับเลยแต่อันนี้เอาเบื้องต้นไปก่อนเอาเบื้องต้นเบื้องต้น <laughs> เพราะเราไปทำแอร์เนี่ยมันก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไปยุ่งกับไฟฟ้า ไม่ใช่ผมทำแอร์เดียวผมไม่ยุ่งกับไฟฟ้าครับ ไม่ได้นะอย่างน้อยกูต้องได้ถอดสายไฟแล้วครับ อย่างน้อยกูต้องได้ปิดเบรกเกอร์แล้วครับนั่นแหละคือยุ่งไฟแล้วครับอย่างน้อยกูต้องได้ต่อใส่มอเตอร์ครับ <laughs> ใส่มอเตอร์ ซี ดี ยู เปลี่ยนมอเตอร์ เอฟ ซี ยู นี่กูก็ต้องยุ่งกับไฟฟ้าแล้วเปลี่ยน cap มันยุ่งกับไฟฟ้าไหมล่ะยุ่งแต่ผมไม่ได้เปิดไฟนะครับมึงก็ต้องลองอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเออก็ต้องเปิดลองก็ต้องยุ่งกับไฟฟ้าอยู่ดี นะเพราะมันไม่ได้ใช้ถ่านมันใช้ไฟฟ้า หนึ่งนะครับ การถอดขั้วสายไฟฟ้าทุกอุปกรณ์ทุกครั้งเนี่ยเวลาไปซ่อมแอร์เนี่ยต้องปิด เบรกเกอร์หรือปิด main ก่อนทุกครั้ง บางคนผมเห็นนะฮะมักง่ายหรือเอาง่ายเขาก่อนถอดแค่คอย ถอดเอ่อคอยที่เข้าหา magnetic อ่ะเพื่ออะไรฮะ ขี้เกียจหาเบรกเกอร์ โอ้ย คือ ที่เราไปต้องไป service ประจำเนี่ยเราจำเป็นอยู่เลยที่ต้องรู้ว่า main มันอยู่ไหน จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรู้ หรือถ้าเราไม่ไปประจำก็จริง ถ้าเราไปที่ main มันเราจะได้รู้ว่าเออ main ตัวนี้มันมีกี่แอมป์มันอยู่ตรงไหนมันเปิดยังไงมันชำรุดเสียหายไหมมันเก่าไหมนะมันจะมีผลกับแอร์ที่เราซ่อมด้วยเราต้องรู้นะ นะต้องหาให้เจอ บางคนผมหาไม่เจอพี่ผมได้ถอด terminal ตรงนี้ผมได้ถอดหางปลาตรงนี้ มันก็ได้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ว่าจริงๆแล้วคุณต้องหาเบรกเกอร์ให้เจอ นะต้องหาเบรกเกอร์ให้เจอ นะครับ เดินไล่ไปตามท่อตามสาย นะครับ ต้องปิดเบรกเกอร์หรือ main ทุกครั้ง หรือ safety switch หรือไม่งั้นเขาก็ต้องเอาไว้ตรง safety switch แบบนี้เห็นไหมกดปั้งเลยหรือเบรกปิด นะครับ แล้วเอาป้ายแขวนไว้ว่า ห้ามเปิดนะจ๊ะช่างกำลังซ่อม ภาษาอังกฤษนะก็ out of order อะไรประมาณนี้เออนะก็แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้แม่บ้านพม่าเยอะอาจารย์ไฟอ่านภาษาไทยไม่ออกนะอาจจะอ่านอ่านภาษาอังกฤษได้นะเอา out order เลยนะฮะเออเห็นรู้เลยวันนี้เขาก็เอาแม่บ้านมาดูแลเรานะ อันนี้ไม่ได้แขวนป้ายไว้เนี่ยเดินทะเลอะทะล่ามาใครมาเปิดแอร์ใครมาปิดแอร์เนี่ยปึ้งเข้าไปฮะเราต้องถอดสายไฟอยู่เลยเรียบร้อยเลยครับ นะครับ มองไม่เห็น ไม่มีสีไม่มีกลิ่น นะฮะ ไม่มีรูปร่างฉะนั้นกลัวมันหน่อยเหอะ ป้องกันมันไว้นะครับ และก่อนสัมผัสสายไฟเปลือยอุปกรณ์ทุกครั้งต้องเช็คดูก่อนถึงแม้กระทั่งเราปิดแล้วนะเราจะต่อสายหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องเช็ค headlamp ของเรานะฮะ เช็คดูก่อนว่ามีไฟไหมปิดแล้วก็ต้องเช็คดูก่อนว่ามีไหม ก่อนจะถอดจะจับนะครับเพื่อ เพื่อมัน leak จากที่อื่นมาหรือว่าเพื่อ ปิดผิดตัวนะ <laughs> ได้ยินเสียงเพื่อไอ้ปิดเบรกเกอร์นะเซ่อยู่ใกล้ๆกันได้ยินเสียงแล้วแป๊กอ๋อปิดแล้วครับจับเลยเรียบร้อยปิดผิด ทะเลาะกันเองแล้วกันนะฮะ <laughs> แต่ก่อนทะเลาะมันดูดดูดลงไปแล้วมันช็อตลงไปแล้วนะครับ ทุกครั้งนะครับ นะ อันนี้อะไรการสัมผัสกับอุปกรณ์ไฟฟ้าควรระวังความร้อนที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอันนี้ก็ตามภาพเลยตามภาพเลย ตามภาพเป็นอะไรครับตามภาพคือไฟดูด <laughs> ก็คือเขาจะอธิบายข้อสามจะอธิบายว่าเวลา สมมุติว่าแอร์เราจะไป พี เอ็ม แอร์ พี เอ็ม มอเตอร์ พี เอ็ม มอเตอร์แล้วกันนะมอเตอร์ มอเตอร์มันทำงานอยู่ตั้งแต่เช้าเลยเราไปถึงสิบโมงมันทำงานแต่แปดโมงมันทำงานมา สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วมันร้อนเราปิดไฟปึ้งปิดเบรกเกอร์ปึ้งแต่ว่าตัวอุปกรณ์นั้นยังมีความร้อนอยู่ ไม่ใช่ทะเลอะทะล่าไปจับเลยต้องแตะแตะดูอ๋อหลังหลังมือแตะโอ้มันร้อนอยู่นี่ก็ทำให้มันเย็นก่อนรอมันเย็นหรือเอาผ้าชุบน้ำหรือผ้าอะไร ซับให้มันเย็นก่อน แล้วถึงจะถอดมันได้ถ้า จำเป็นจะต้องไปถอดมันหรือจับต้องมันให้มันเย็นก่อนหรือเราไปทำงานใกล้มันก็ระวังนะใส่ถุงมือถุงมือนะนี่ไปโดนแล้วมันจะร้อน หลีกเลี่ยงการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าในขณะที่ฝนตกหรือพื้นเปียกแฉะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าไฟมันอาจจะรั่วลงกราวได้ทุกครั้งที่เราไม่รู้แล้วน้ำเนี่ยมันเปียกแฉะน้ำกับไฟเนี่ยมันเป็นสื่อกันได้ น้ำสามารถเป็นสื่อสะพานไฟได้มันวิ่งไหลผ่านได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับ ห้านะครับ ทำงานคนเดียว เขาบอกไปทำงานกับไฟฟ้าเนี่ยอย่าไปคนเดียว แม้กระทั่งแค่ไปเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยอย่าไปคนเดียว อย่างน้อยสองคน ยิ่งเป็นโรงงานอะไรอะโรงงานที่เขามีแบบ อย่างโตโยต้าอย่างเงี้ย อย่างน้อยห้าคน ใช่ไหม มีคนดู คนควบคุม คนจับบันไดคนโอ้ต้องเป็นผมหลายอย่างหลายอย่างอยากให้อธิบายเดี๋ยวให้คนโตโยต้ามาอธิบาย <laughs> ให้ช่างที่ทำงานโตโยต้าอธิบายอย่างน้อยไปสองคนในสำหรับทั่วไปนะซึ่งการทำงานกับไฟฟ้าแม้กระทั่งเปลี่ยนหลอดไฟก็แล้วแต่ ทำไมครับแค่เปลี่ยนหลอดไฟหลอดเดียวผมทำไมต้องเอาไปหลายคนเปลืองแรงงาน อีกคนไปทำอะไรครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แหมจะไปโดดถีบอย่างเดียวเลยไม่ได้ ผมรู้ว่าคุณเดาอย่างนั้นเอาไปจับบันไดครับเวลาคุณเปลี่ยนหลอดไฟมันสูงใช่ไหมต้องตั้งบันไดต้องมีต้องคนจับบันได <laughs> ตามกฎหมายเป๊ะก็ใช่หนึ่งสองถ้าเกิดไฟดูดแล้วคุณไปคนเดียวเนี่ยมีสิทธิ์ตายสูงเพราะอีกคนหนึ่ง ไม่มีไงเออถ้ามีอีกคนหนึ่งถ้าคนถูกไฟดูดอีกคนก็คอยช่วยเหลือได้ อย่างเช่นไปทำไงครับไฟฟ้าดูดทำไงก่อนก้าวอันดับแรก กระโดดถีบไม่อีกแล้วถีบอีกแล้ว ปิดไฟก่อนปิดเบรกเกอร์ถอดปลั๊กอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็คอยช่วยเหลือถึงช่วยเหลือ ซี พี อาร์ ไม่เป็นก็อาจจะได้โทรศัพท์เรียกหนึ่งหกหกเก้า หรือเรียกคนอื่นก็มาช่วยได้นะครับถ้าอยู่คนเดียวก็เรียบร้อยแข็งอยู่ตรงนั้นไหม้อยู่ตรงนั้น นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่มาเปลี่ยนก็ต้องได้มาตรฐาน หมายถึงมาตรฐานตรงตามข้อกำหนด ตรงตามกฎหมายมีมก.นะ ไฟฟ้าจะได้เราเรียนรู้แน่นอนนะครับถ้าได้อบรมไฟฟ้าก็มาไฟฟ้านะครับ มีมก.นะครับไม่ใช่ไปซื้อซื้อร้านยี่สิบบาทมานะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่า ลักษณะการใช้งานน่ะมันต้องดูว่ามันเหมาะสมที่จะเอาของดีไหมเหมาะสมที่จะเอาของไม่ได้มาตรฐานมาใช้ไหม นะยิ่งใช้ในที่ที่ที่มันเสี่ยงอันตรายเนี่ย จะต้อง ใช้ของที่ได้มาตรฐานนะครับ สายไฟนะสายไฟหรือเขาเรียกว่าโลปักโลปักที่เป็นม้วนๆเนี่ยนะ จริงๆแล้วโลปลั๊กที่ใช้ตามท้องตลาดทั่วไปมันกินกระแสไฟได้ไม่เกินห้าแอมป์ สายไฟมันก็แค่ หนึ่งจุดห้า ซึ่งผมก็แปลกใจนะ ถ้าใครเรียนไฟฟ้ามันจะรู้ว่า ปลั๊ก สายไฟที่จะต้องเอาไปทำปลั๊ก ผนังปลั๊กอะไรเนี่ยจะต้องเป็น สาย สองจุดห้า ขึ้นไป จะได้ทนแรงดันไอ้ทนกระแสได้เยอะๆ ถูกต้องครับปลั๊กผนังสายข้างในก็อาจจะเป็น สองจุดห้า ตามมาตรฐานแต่คุณก็เอามาพ่วงเพื่อใช้กับคุณก็ไม่ได้เสียบตรงนั้นเลยไงคุณมาเสียบต่อปลั๊กพ่วง <laughs> แล้วปลั๊กพ่วง หนึ่งจุดห้า ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรรกะของการทำแบบนี้ ต้องบอกว่าปลั๊กพ่วงเนี่ยมันใช้สำหรับไฟเล็กๆน้อยๆที่กินกระแสไฟไม่เกิน ห้าแอมป์ไม่เกิน สี่แอมป์ก็ได้เพราะมันเขียนไว้ ห้าแอมป์ฟิวส์มันมันจะขาด นะครับแต่จริงๆแล้วมันมัน โลปลั๊กอ่ะ สมมติกินไม่เกิน ห้าแอมป์ถ้าคุณ เสียบโหลดที่มันกินเกือบ ห้าแอมป์เนี่ย เกือบ ห้าแอมป์เพราะโหลดต่างๆมันต้องมี nameplate ถ้าคุณโลปลั๊กคุณม้วนอยู่เนี่ย ผมว่าทนสูงสุดไม่เกิน สามแอมป์ไม่ เพราะตอนที่มันม้วนอยู่แล้วมันกินกระแสไฟ สามแอมป์เนี่ยมันจะเกิดความร้อน นะฉนวนไหม้ ถ้าคุณดึงออกมันจะได้สัก สี่แอมป์กว่า อ่ะพอทนได้ <laughs> เพราะมันจะได้ระบายความร้อนนะไม่อยู่กันแออัด นะครับ เดี๋ยวจะได้เรียนรู้เรื่องนี้จะได้เรียนรู้ในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้ามากกว่านี้นะอ่ะเอาข้อต่อไป เพราะฉะนั้นอย่าเสียบปลั๊ก ที่เป็นสายพ่วงโหลดจะต้องไม่เยอะ จนเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์เนี่ยก็พอได้นะ เตารีด กระทะไฟฟ้า หม้อหุงข้าวเนี่ย นะ กินไฟแรงกินไฟเยอะนะครับ ห้ามอะไรเนี่ย อุปกรณ์จะต้อง อยู่ในสภาพปลอดภัยก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ชำรุดไม่อะไรอุปกรณ์ต้องปลอดภัยนะเออ นี่ข้อสิบนี่ มันช่างแอร์จะไม่ค่อยเจอแต่ว่าเวลาคุณตรวจเช็ครถเนี่ย มันเป็นรถส่วนตัวรถบริษัทก็แล้วแต่ แต่ข้อสิบนี่จริงๆเมื่อก่อนก็อบรมช่างอาคารที่เขาจะต้องตรวจเช็คแบตเตอรี่ของอะไรป่ะแบตเตอรี่ของเครื่องไฟปั๊มดีเซลไฟปั๊มเครื่อง generator ที่ใช้ดีเซลไฟปั๊มเมื่อก่อนมันมีแบตเตอรี่ลูกใหญ่อยู่สองลูกเลย จะต้องตรวจทุกอาทิตย์ นะ บางคนเห็นมันมืดๆนะไม่รู้ว่าน้ำกลั่นมันมากแค่ไหนไปจุดไฟแช็กดูน้ำกลั่นมันเท่าไหร่วะอย่านะฮะไฟแช็กกับแก๊สที่มันการที่มันผลิตก๊าซออกมาไฮโดรเจนนะติดไฟนะครับบึ๊บใส่หน้าเลยนะ ควรจะใช้ไฟส่องนะนะครับ ไม่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในขณะที่ร่างกายหรือ รองเท้าที่สวมมันเปียกแฉะก็แน่นอนอยู่แล้วไฟดูดหรือมันลื่นมันก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว ควรสวมรองเท้า safety ในขณะปฏิบัติงานอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับรองเท้า safety รองเท้า safety ทำอะไรครับป้องกันอะไรครับ ป้องกันไฟดูด มันก็ถูกแหละถ้าคุณบอกรองเท้า safety ป้องกันไฟดูดรองเท้าแตะผมก็ป้องกันไฟดูดเหมือนกัน เพราะรองเท้าแตะผมมันก็เป็นชนวน วัตถุประสงค์ของรองเท้า safety หรือรองเท้า safety ที่เราแจกให้เนี่ยมันคือป้องกันของหล่นใส่หลังเท้า เพราะมันมีหัวเหล็กอยู่นะฮะ ตอบบอก ป้องกันไฟดูดเนี่ยถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกแต่มันไม่ถูกต้อง โอเค อ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไป